สวัสดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ แอดมินพามาชมกับ Isuzu D-Max นะคะ หล่อๆตามรูปนี้เลยค่ะทุกท่านไม่เชื่อเข้าไปดูตัวจริงกันก่อนได้นะคะ ก่อนตัดสินใจค่ะ Isuzu D-Max คันนี้นะคะ เป็นรถกระบะมือสองปี ศูนย์หก ค่ะ ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท เกียร์ธรรมดานะคะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ เครื่องดีขับขี่สบายรถใช้งานได้ปกติ วิ่งทางใกล้ทางไกลไปได้นะคะ เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power นะคะ วิ่งทางไกลได้เอกสารครบพร้อมโอนเลยค่ะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนะคะ แม็กสวยค่ะทุกท่าน ทรงดีนะคะ สนใจคันนี้ติดต่อดูรถทดลองขับกันได้ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ ติดต่อนัดหมายหรือต้องการคุยรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ท่านสามารถติดต่อโทรคุยกับผู้ขายได้โดยตรงค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินได้ใส่ไว้ให้ทั้งรายละเอียดทั้งเบอร์โทรผู้ขายนะคะ ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์แก่ท่านที่สนใจและเป็นช่องทางการติดต่อโดยตรงด้วยนะคะ แอดมินเพียงแนะนำเท่านั้นไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ